สังฆทานานิ
วันนี้มา
สัปปริวารานิ
ไหว้พระที่วัดอะไร แม่ครับนี่วัดอะไรเนี่ย แม่นี่วัดอะไร
วัดแสนสุข
วันนี้มาวัดแสนสุข มีใครเคยไปไหม วัดแสนสุข
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน
ติดหลบไปลูก
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ
วางไว้ที่พื้น
เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่
แก่ข้าพเจ้า
แม่ไม่ต้องใช้น้ำ
โอ้เทียน เทียนเก่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัวกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
เนี่ยเล่น
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต โชคดี โชคดีจ้ะ เจริญพร สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรงจ้ะ เอาน้ำไปกรวดใต้ต้นไม้ แล้วกลับมากรอกให้ด้วยนะจ๊ะ เจริญพร
ออมสินมานั่งตรง
ออมสินมาตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก
เดี๋ยวรอ ลงข้างล่างแป๊บนึง หยิบที่กรวดน้ำมา พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วาตานะอิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังภันเต
ติติวรานิ
ติติวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีครตัง
ตายา
หิตายะ
สุขายา
สุขายะ
ยกสังฆข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
พระไตรจีวร
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุยกมาถวายเลยจ้ะ
เอาศีลไปลูก
ออมสิน
เอาศีลแล้วของคุณยายลูก
เนี่ยไปนะออมสินไป
เอาศีลนี้
อันนี้เหรอ
ถวายลูกถวายนั่งนั่งต่ำๆลูกต่ำ
ซองอยู่ในซองอยู่ใน
ๆถวายไม่ก่อนลูกเอาศีลถือถวายสิเอาวางไว้ก่อนลูกครับป้าโอ้ยตาย
ถือให้หน่อย
ถือให้หน่อยเอาถือให้หน่อยเอาถือให้หน่อยเอาถวายถวายถวายอ่ะเอาหลบให้คุณยายลูกเอาถ่ายคุณยายลุกสิ
ยืนด้วยได้ไหมคะ ขออนุญาตยืนนะคะจับยายจับยาย
จับยายลูกจับยายจับยาย
อ่ะเตรียมตัวกดนะ
หลินมานั่งเฮ้ย
จะไปถ่ายเลยคะขออนุญาตพระก่อนนะ
ภาวะติวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังมัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปันนารโสยถามณิโชติระโสยถา สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนา
ก้มหัวหลับตา
นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโน
ลืมโทรศัพท์ได้ไหมโอ้ โอ้ เดียว
สัทธาโสติพระวันตุเตโชคดีโชคดีจะเจริญพรสาธุสาธุสาธุสุขภาพกันไหนจ้ะ เอาน้ำมาขวดใต้ต้นไม้แล้วกลับมากอกให้ด้วยนะจ๊ะเจริญพร
เปียกน้ำมนต์เลย อุ้ยก็ยังดีที่โทรศัพท์ไม่โดนเปียก ก็ยังดีนะที่โทรศัพท์ไม่เปียก เออเออ หาพี่แกโอ้
ปิดไปแล้ว stop ไปแล้วลูก
หาทุกทีเลยนะทุกคน ไปโรงเรียนก็หาว หาหลายรอบแต่ตอนที่ถึงวิชาครูประจำชั้นหนูต้อง แอบหาว คือวิชาอื่นนี่โอ้ วิชาอังกฤษก็
ระวังลื่นเหยียบน้ำดูดิเดี๋ยวมันจะลื่นนะเห็นไหม จะลื่นลูก
ฝนหยุดตกยัง
หยุดแล้ว เดี๋ยวมันจะลื่นลูก
น้ำมนต์เหรอ
ไม่ใช่น้ำกรวดลูกน้ำกรวดไม่ใช่น้ำมนต์ เก็บตรงไหนกี่ขวบแล้ว กี่ขวบแล้วลูกถาม
เออจะ9 ขวบแล้ว8 ขวบ
มาลูกมา
เออ ตกใจกันไกล ให้แมวกินอาหารแมว ใครให้ตอนไหนอะ
เนี่ยเวลาจะแบมือให้มันไกลๆตาคนมัน เดี๋ยวกระเด็นเข้า
ไป
แม่นั่งรอนี่เหรอไปไหน
นู่นไงเดินดูเปรต
แม่นั่งรอนี่
เอา10K พอ นีนลูกปั้นเนน ไปหยอดเหรียญนี่ตอนเด็กๆนะพอไม่กล้าหยอดเหรียญเลยพอหยอดเหรียญจะมีเสียงเนนนะ พอหยอดแล้วตกใจเลยวิ่งหนีเลย แต่ตอนที่เนนเสียนะ เสีย ไปหยอดแล้วหนูวิ่งแต่ก็ยังดีที่เนนไม่พูด คุณแม่ครับนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
อันนี้เหรอนี่ไงที่พระพุทธ
เย็บตักบัว ลูก
พระพุทธเจ้า
ลูกพระพุทธเจ้าเย็บตักบัว
ใช่เจ้าชายสิทธัตถะไงลูกเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติ พระนางสิริมหามายาพุทธมารดาทรงพระประสูติ
คุณแม่ครับ นี่แม่ พระพุทธเจ้าเหรอ
ใช่แม่ของพระพุทธเจ้าชื่อพระนางสิริมหามายาลูก
คุณแม่ครับ
เป็นแม่ของพระพุทธเจ้า
แล้วไหนอ่ะแล้วไหนก็บอกว่าพอลูกพระพุทธเจ้าเกิดมาแม่ตายเลย
อ่าใช่ก็อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เลี้ยงไงเขาก็ตายไงเกิด
เขาไม่อยากเลี้ยงเด็กเหรอ
ไม่ใช่ไม่อยากเลี้ยงเด็กลูก ป่วยเขาไม่สบาย
ป่วยไม่สบาย
นี่ทรงยกคันศร
นี่คืออะไรอ่ะ เป็น
พระมหาบุตรทรงแสดงศิลปศาสตร์การยกธนูซึ่งหนักไม่มีใครสามารถยกได้
ฮะ
ทำให้ได้รู้ว่าถ้าอยู่ครองเป็นฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เห็นไหม
ฮะ
ไม่มีใครยกศรได้
คือ เขายกได้ไงอ่ะ เขาไม่มีกล้ามด้วยนี่
เป็นผู้มีบุญไงลูกเป็นผู้มีบุญไง ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแสนสุข
แล้วคนมีกล้ามยกได้ไหม นี่คือ
จังหวัดชลบุรี อันนี้เทวทูตสี่
เทวทูตสี่
เสด็จประพาสอุทยาน แล้วเทวดาก็มาแปลงกายมาให้เห็นไงว่ามีการเกิดการแก่การเจ็บการตายไงลูกเนี่ยเห็นไหมครับ
ใช่ อันนี้คือการเจ็บเหรออ๋อมันนี่มังกรไม่ใช
เห็นไหมเนี่ย เกิด่แก่การเจ็บการตาย
นี่คืออะไร นี่ถ้าหยอดเหรียญเขา
นี่แล้วก็วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จ
ถ้าหยอดเหรียญเขาจะพูดไหม
ไม่ลูกวันพุทธเจ้าเสด็จเจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้าใช่ไหมลูกก็ทรงม้ากันทกะเนี่ย
มากตะกะ
ออกบวชเสด็จออกบวชนี่เห็นไหมคะ นี่แล้วก็มีนายฉันนะเนี่ย ฉันนะเนี่ยเป็นสหายตามเสด็จ
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงครับเขามีประวัติอยู่ก็เรียนมาไงลูก เราก็เรียนมาไงครับ เรียนมาก็จำได้นี่แล้วก็นี่
อะไร
พระพุทธเจ้าออกบวชไงเจ้าชายสิทธัตถะกำลังตัดผมเห็นไหมลูกเขาเรียกว่าตัดพระโมรี
โห ช้าง เนี่ยเหรอตัดผม
อธิษฐานถือบวชใช่
มีกล้ามด้วย
นี่ส่วนนี่ นั่งหน้าเศร้าเลยเห็นไหมเพราะว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะจะบวช
ปวดเหรอคนนี้เนี่ยนะ
นี่นี่เห็นไหม เจ้าชายนี่แล้วก็ต่อมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่
อ๋ออย่าบอกนะว่าเนี่ยจะบวช
เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีมารมีมารเยอะแยะเลยเห็นไหมนี่
อุ้ย นี่
เห็นไหมครับมีมาร
เฮ้ยตกใจจระเข้
มีมารเนี่ยมีจระเข้มียักษ์มาจะมา เนี่ย
เฮ้ยเต่า
มาเป็นมารในการบวชของพุทธเจ้าก็เลย
ลิงง่ำอีกคนเลย
มีพระแม่ธรณีเห็นไหมลูกนี่พระแม่ธรณีบีบผมมวยเนี่ย
เหรอ
พระแม่ธรณีเนี่ย
อ๋อเขาจะตัดผม
บีบผมมวยบีบน้ำออกมา
เขาว่าอะไร
ให้เป็นอุปสรรคไม่ให้ยักษ์ไม่ให้จระเข้เข้าถึงตัวพระพุทธเจ้าได้ไงลูกเขาเรียกว่าชนะมาร
อ๋อ เขา เป็นโล่ป้องกันเหรอ
มารก็พ่ายแพ้ยอมถวายสักการะให้กับพระพุทธเจ้า นี่มานี่เห็นไหมคะมีตัวอะไรบ้าง
โอ้
นี่พระพุทธเจ้าไหว้ก่อนลูกสาธุก่อน
สาธุ
ทรงตรัสรู้พุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพเห็นไหมลูก
มีม้ามีเสือนกแก้ว กระต่าย เต่า
เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้
นกแก้ว แล้วก็กวาง
สี่อริยสัจสี่
ลิง
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคณโคนต้นศรีมหาโพธิ์ นี่ใต้ต้นโพนะที่ตรัสรู้จำเอาไว้เวลารุ่งอรุณ
ในต้นโพนี่ไง อยู่ข้างบน
ใช่ตรัสรู้ใต้ต้นโพ
พระเหรอ นี่มีคนมาไหว้พระด้วย
ต่อมา อันนี้พระสงฆ์
พระสงฆ์
เห็นพระสงฆ์ไหมเขาบอกว่า ปฐมเทศนาพระพุทธองค์แสดงธรรมเทศนา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาให้กับพระสงฆ์
เหรอ
ใช่
ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธ
ใช่ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธส่วนนี้
ที่มีเรื่องราวมา ถึงนี้ นี่คืออะไรอ่ะ
พระพุทธเจ้าโปรดพระอานนท์
โกรธเหรอ
วันที่โปรดก็คือลงมา แสดงธรรมเทศนาแล้วก็มา ประทานบาตรให้ตามเสด็จไปชมนางฟ้าประทานบรรพชาภายหลังสำเร็จเป็นพระอรหันต์
อย่าบอกนะ ว่าที่เขาตายคือเขาขึ้นสวรรค์ไปอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้คือ เขาทำให้ดูว่าพระพุทธเจ้าเห็นไหมลูกอันนี้คือพระพุทธเจ้าเห็นไหมคะ
เขาจะขึ้นสวรรค์เหรอ
พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อ๋อลงมา
ณสังกัสสะนครพระพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์มีหมู่เทพยดาเห็นไหมคะเห็นเทวดาไหมข้างบนน่ะ
อ๋อนู่นไงอยู่ข้างบน
มีหมู่เทวดาเนี่ยแล้วพุทธบริษัทรอรับเสด็จในวันเปิดโลกเรียกว่าเทโวโรหณะ เราจึงมีวิธีตักบาตรเทโวไงลูกพอออกพรรษาเห็นไหมคะ เห็นไหมลูกจะมีวิธีตักบาตรเทโวเนี่ยก็คือวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จลงมาจากสวรรค์
ตักบาตร
ศาสนาพุทธก็เลยมีการตักบาตรเทโวซึ่งเขาเรียกว่าเทโวโรหณะ
เสียว
ต่อไป
นร
อันนี้สวรรค์แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู
ก แม่นู่นน่ะ
นรกกันนะคะ
เรื่องราวตรงนู้นมีอีก
ไปอันนี้ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดแสนสุข
วัดแสนสุขนะ
ใช่ไหมวัดแสนสุข
ต่อไปคือ นรกนรกนรก
เดี๋ยวเราจะ พามาชมนรกสวรรค์กันนะคะ
ข้างบนก็จะเป็นเปรต
อยู่ ติดกับบางแสนชลบุรีค่ะถ้าใครมาบางแสนนะคะ
อุ้ยน่ากลัว
แวะมาที่วัดนี้ได้ อันนี้นะคะ
มันมีฝั่งหนึ่งอ่ะ เขาจะมีเสือทำอย่างเงี้ยเนี่ยทำอย่างเงี้ย
พิภพ มัจจุราชเห็นไหมนี่
เนี่ยพอหนูหันมาหนูตกใจ
ออมสินดูนะลูกอย่าไปเดินเหยียบน้ำนะครับเดินมาไกลๆ
เปรตอุ้ย เดี๋ยวหลังอ่ะ
นี่นะ นี่
หนูว่านอนไม่หลับแหละ
ให้ดูเห็นไหมคะ หนูดูสิหนูดูเนี่ย คนที่เป็นเปรต
นี่เป็ด
ที่ตายแล้วไปเป็นเปรตคือเขาทำความ ไม่ดีไว้ทำความชั่วไว้
ตีพ่อตีแม่
จำเอาไว้เลยเห็นไหมนี่ดูลิ้นสิเนี่ยชอบเถียงแม่เนี่ย
ลิ้นก็จะยาว
เห็นไหมเนี่ยชอบเถียงแม่เนี่ยกินอะไรก็ไม่ได้ตัวผอมก็หล่องกล่องเลยเนี่ยเห็นไหม
กินไม่ได้เหรอ
นี่
ลิ้นยาวตัวผอม ลิ้นยาวตัวผอมคือที่ด่าเนี่ยคือลิ้นยาวใช่ไหม
นี่เห็นไหมนี่ฆ่าเป็ดฆ่าไก่เห็นไหมหัวก็จะเป็นไก่เห็นไหมนี่
อุ้ยฆ่าเป็ดฆ่าไก่
นี่ชอบรังแกสัตว์เนี่ยออมสินเนี่ยดูนี่ นี่หัวเป็นหมาเนี่ยออมสินชอบแกล้งหมาเนี่ย
อุ้ยน่ากลัว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ต่อไปหนูจะเป็นคนดีแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
อุ้ยเสียงอะไร
เนี่ย เนี่ยนี่
น่ากลัว
นี่ออมสินดูนี่นี่ไงยมพบาลนี่เห็นไหมนี่
นี่ไงยมพบาล
พอตายเสร็จนี่พอตายเสร็จใช่ไหมพอทุกคนที่เกิดแก่เจ็บตายพอตายแล้วเขาก็จะพามาเนี่ยเขาเรียกยมทูต เนี่ยที่ถือหอกเนี่ยถือหอกใส่หมวกสีแดงๆเนี่ยเรียกยมทูตยมทูตก็จะพาเนี่ย
ยมทูต
พามาหายมพบาลให้ยมพบาลตัดสินโดยที่มีสุวรรณเห็นไหมที่นั่งอยู่สอง
อ๋อที่เขาจดชื่อ
นั่นคือสุวรรณกับสุวรรณใช่ก็จะเปิดสมุดบัญชี เปิดสมุดบัญชี
กลัว ต่อไปหนูจะทำความดีแล้ว หนูจะทำความดีแล้วหนูจะไม่แกล้งหมาแล้ว
เปิดสมุดบัญชีตัดสิ นว่า ทำความผิดอะไรก็จะเปิดเอาชื่ออะไร เอามาดูสิทำความดีอะไรบ้าง
ออมสิน
ทำความชั่วอะไรมั่งถ้าทำความดีก็ได้ขึ้นสวรรค์ ทำชั่วก็ตกนรกโลกันถูกหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันอย่างนี้ไงนี่ไงเห็นไหม
อ๋อ ไม่เอาอ่ะ
นี่
จะร้องไห้แทบแย่
นี่จำเอาไว้นี่เห็นไหมนี่เขาบอกว่าบุคคลที่ทำลายข้าวของของผู้อื่น ทำโทษในนรกให้เป็นเปรตหนูนี่ นี่นี่เห็นไหมออมสินน่ะชอบทำลายข้าวของ
ต่อไปหนูจะทำความดีแล้วอ่ะ
นี่
ร้องไห้แทบแย่เลยตอนนี้
นี่นี่นี่ เห็นไหมนี่ แต่ละตัวนี่เขาบอกว่าบุคคลผู้ที่
นกนี่
ขโมยข้าวสารของผู้อื่น
ฮะ
นี่นี่นี่คนนี้กลายเป็นนกเลย
กลายเป็นนก กลายเป็นนก
นี่
หนู
โอเค
ต่อไปหนูจะทำความดีแล้ว หนูจะทำความดีแล้ว หนูจะทำความดีแล้วแม่
เดี๋ยวยืนเราถ่ายรูป อย่ามาพูดแล้วออมสินสร้างภาพเปล่า
เนี่ยรู้ไหม แม่รู้ไหมตอนนั้นอ่ะมันจะมีเสือใช่ไหม เฮ้ย แม่คือรู้ไหม
ครับ
คือตอนนั้นอ่ะหนูเดินฝั่งนู้นใช่ไหม
อ่ะ
พอหนูหันมาเจอเสือทำอย่างเงี้ย <laughs> หนูพอหันหน้ามาตกใจแทบแย่ เดี๋ยว แม่เจออะไรอยู่ข้างหลัง คนจดชื่อไหม น่ากลัว น่ากลัว ไปที่อื่นสิโหกระดูกลิงเหรอ
กระดูกอะไรหัวกะโหลก
หัวกะโหลกใคร
ยืนตรงนี้
น่ากลัวอยากจะไปฝั่งนู้นอ่ะ
มาถ่ายกัน นี่ยืนถ่ายรูปก่อน
หัวกะโหลก น่ากลัว
aomsin มายืนตรงนี้กับแม่ aomsin ยืนตรงนี้ aomsin ยืนตรงนี้ เออยืนตรงนั้นแหละ
โอ้ไก่ทางนี้
ป้า ป้า
ต่อไปจะทำความดีแล้วไม่ทำชั่วไม่ทำอะไรแล้ว ต่อไปหนูจะเล่นกับพี่ตังอีกต่อไป จะเล่นกับพี่ตังไม่แกล้งหมาแล้ว จะไม่เอารถชนหมาไม่ทำอะไรแล้ว ไม่แกล้งเพื่อนแล้วลูก
ใช่เจ้าชายสิทธัตถะไงลูกเนี่ย
โอ้คราวนี้ทำจริงแล้ว ไม่โมโหทุกโทรทัศน์ แล้ว ไม่ตีพ่อตีแม่ไม่ว่าแม่แล้ว
อืม
ดูสิถ้าตีพ่อตีแม่ว่าแม่
อืมแล้วเป็นไง
กลายเป็นเปรตลิ้นยาว
อืม
จะกลายเป็นเปรตลิ้นยาว แล้วก็ กินข้าวอะไรไม่ได้ แต่คนเราอ่ะ เขากินข้าวใช่ไหม เขากินข้าวแล้วดูปากเปรตใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่มายืนข้างแม่ตรงนี้ aomsin ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ นี่
<laughs> โอ้เป็ดเป็ดเป็ด โอ้ลิง แม่จะกลับไปไหม
ยายนั่งรอนานแล้วลูก
อะไร
ยายนั่งรอนานแล้วครับอ่ะ
เอ๊ะ เกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้ต่อไปจะทำดีแล้ว จะไปทำดีแล้ว
อ่ะติดมือ
ไปทำดีแล้วไม่ด่าพ่อด่าแม่ทำตัวเด็กดีแล้ว
แล้วพูดอะไรให้ฟังอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยน่ะ
จะเป็นเปรต แต่คือถ้ากดอะ มีนิดเดียวอะ ถ้ากดอะ เขาไม่มีการจดกฎของคนที่ทำดื้อเลยอ่ะ คือต้องเข้านรกก่อนเหรอ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เข้านรกก่อนแล้ว
นี่วันที่พระพุทธเจ้าเสียชีวิตเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยนอนเสียชีวิตท่าเนี้ย
ทำไมท่านี้ด้วยอ่ะ
เป็นบุญไงนอนหลับไปเฉยๆไง
นอนหลับไป ทำไมเขาถึงตายอ่ะ เพราะว่าอะไรแม่ ทำไมเขาถึงตายอ่ะแม่ ทำไมเขาตายอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะแม่ แม่ ทำไมเขาตายเพราะว่าอะไร
แก่ไงเป็นโรคไม่สบาย
ไม่สบายตาย
สมัยก่อนไม่มีหมอไม่มีอะไรรักษายารักษาเหมือนนี้ไง
ก็ต้องไม่รอดตาย
ทุกคนก็อย่างที่บอกไงลูกต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย
หรือว่านกแสก ผ่านเขาแล้วตายเลยเหรอ ใช่ไหม นี่ว่ามีแค่นี้ เรื่องการทำบาปตีพ่อตีแม่ เรื่องอุปสรรคที่เป็นประวัติศาสตร์
อืม
คือถ้าใครอยากได้ความรู้ก็
มาดูได้ที่วัดแสนสุข
ดูได้ที่วัดแสนสุขถ้าใครอยากรู้อยากเห็นอยากเจออะไร
จังหวัดชลบุรี
ในสมัยก่อนก็ ดูประวัติศาสตร์ได้แต่ถ้าใครอยากดูนรกก็ พาไปดูได้ครับ
เหรอ ตูนไม่กินเหรอ เอาสินี่หยอดทำบุญลูก
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย ทำบุญสาธุด้วยลูกสาธุด้วยครับ
ไม่เอา
อืม
ไม่ เอ้าพิว
สาธุดิพนมมือเอาไป
สาธุ ยาย
ยายครับสิ
คุณยายครับ
ครับ
เจอเป็ดแล้ว เกือบจะร้องไห้แล้ว
ฮะ อะไรนะ
เจอเป็ดเกือบจะร้องไห้แล้ว
ร้องทำไม ร้องทำไม
ลิงนก
อ่ะแล้วกูโจ้อะ
นั่นแหละ
ทำไม
ทีนี้ก็
เก่าเกงเก่า
น้ำตาเกือบจะออกแล้ว
ก็ดีแล้วไง
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ถ้าใครอยากรู้อยากเห็นอยากอะไรก็ มาวัดแสนสุขได้นะครับหรือว่ามาทำบุญก็ได้วัดนี้ก็ดีนะ
พอแล้วปิดไลฟ์ได้แล้ว
แต่มีของขายเป็นขนม สายไหม ของเล่นขายไปเยอะเลย
อืม
ถ้าใครมีพ่อมีแม่มีเด็ก อย่าลืมซื้อไปให้เด็กด้วยนะ
อืม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย อย่าลืมมานะครับบ๊ายบาย